สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักการปลูก เสน่ห์จันทร์นะฮะ เสน่ห์จันทร์ก็มีหลากหลาย นะฮะแล้วก็มีความสวยแตกต่างกันไป นะฮะทุกชนิด มีความสวยความงดงามด้วยกันทั้งสิ้น นะฮะถ้าอยู่กับเรานานๆ ก็จะเกิดความรักความผูกพัน นะฮะ หลังจากเพื่อนๆปลูกนะฮะก็อยากได้หน่อมาขยายพันธุ์ เพิ่มจำนวน นะฮะหลายๆท่าน ก็ได้ลุ้นกันนะฮะปลูกไปลุ้นไปว่าจะมีหน่อไหม แล้วก็อีกนานไหมจะมีหน่อ นะฮะมีต้นที่มาขยายพันธุ์ ได้เมื่อไหร่ นะฮะวันนี้ก็มาบอกเพื่อนๆ ที่ อยากรู้นะฮะอยากรู้เร็วนะฮะเพราะว่า ปกติตามธรรมชาตินะฮะ ถ้าต้นสมบูรณ์หน่อก็จะออกขึ้นมาให้เราเห็น นะฮะ อันนี้อุปกรณ์วันนี้นะฮะ ที่จะมาบอกเพื่อนๆวิธีการดู ว่า มีตาของเสน่ห์จันทร์ไหมนะฮะ มีกี่ตา แล้วก็จะเป็นหน่อให้เราไหม นะครับ ก็ใช้น้ำฉีดนะฮะเพราะว่า ถ้าเพื่อนๆใช้อะไรไปคุ้ยใช้มือคุ้ยรากก็อาจจะขาดได้ นะฮะถ้าเราใช้น้ำฉีดนะฮะ รากก็จะไม่ขาด นะฮะเพียงแต่ดินก็จะ กระเด็นไป นะฮะกระเด็นไป แล้วตอนเพื่อนๆตอนจบ ตอนดูว่ามีทั้งหมดกี่หน่อเพื่อนๆก็สามารถ นำดินมากลบได้เหมือนเดิม นะฮะ หลายๆต้นผมก็ทำแบบนี้นะฮะ วิธีการดู ของ ตา ที่เราจะนำมาหั่น นะครับเพราะว่าบางต้น ถ้าเพื่อนๆซื้อมานะฮะ ก็ไม่รู้ว่ามีข้อมากี่ข้อ นะครับ เพราะว่าเสน่ห์จันทร์ก็ต้องใช้เวลาการ สร้าง ข้อนะฮะ มีความสูงขึ้นก็ต้องใช้เวลานานนะฮะ เราก็ไม่สามารถนำ มาเร่ง ให้ ตาหรือหน่อจะเกิดได้เร็วขึ้นนะฮะ ก็เป็นเรื่องของธรรมชาติ นะต้องใช้เวลานะฮะ อันนี้เพื่อนๆอยากจะรู้ว่า มีหน่อ ที่จะเกิดกับ ต้นของที่เพื่อนๆปลูกเนี่ย กี่หน่อนะฮะก็เอาน้ำมาฉีด นะฮะพอฉีดได้สักพักหนึ่งเพื่อนๆก็จะเห็น ว่า มีตาของ เสน่ห์จันทร์นะฮะที่จะเกิดนะฮะ อันนี้ที่ผมเห็นด้านข้างนี้นะฮะ ที่เห็นนะฮะ ก็ประมาณ4หน่อนะฮะ ที่จะออกมาให้เราเห็น แต่ก็ต้องใช้เวลานะฮะ เพื่อนๆก็ไม่สามารถ มาเร่งหรืออะไรได้ ก็ปล่อยไปตามธรรมชาติ อันนี้คือทำแบบนี้ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นเฉยๆว่า จะมีหน่อกี่หน่อ นะฮะ ตาทุกตานะฮะก็จะเป็นหน่อ ตาจะเป็นนูนๆนะครับ เสน่ห์จันทร์ต้องใช้เวลาในการปลูกนะฮะ เพราะหน่อ ที่จะออกมาจากข้อ ข้อก็ต้องมีความสูง นะฮะหลายๆข้อนะฮะ แบบนี้นะฮะ ข้อก็ต้องมีความสูง ถึงจะมีหน่อ นะฮะถ้ายังไม่มีข้อนะฮะเพื่อนๆก็สามารถ ทำมาหั่นก็ยังไม่ได้นะฮะยังไม่เหมาะ ข้อที่สมบูรณ์จะต้องมีตา นะครับ มีตาแล้วก็จะมีหน่อให้เราเห็น แต่ก็ต้องใช้เวลาเท่านั้น นะฮะ ถ้าเพื่อนๆเห็นแบบนี้แล้วนะฮะเพื่อนๆก็จะรู้ว่ามีกี่หน่อ ที่จะ มาขยายพันธุ์ได้ในอนาคต นะครับแล้วก็ เมื่อเพื่อนๆเห็นก็กลบดินไปเหมือนเดิม นะฮะเพราะเพื่อนๆเห็นแล้วว่า มีทั้งหมดกี่หน่อ นะอันนี้ก็ไม่ต้องมาลุ้นแล้ว นะอันนี้เป็นความชัดเจน นะฮะเพื่อนๆก็ต้องรอไปเรื่อยๆจนกว่าหน่อจะเกิดขึ้นมาเอง แล้วก็การขยายพันธุ์นะฮะ ของเสน่ห์จันทร์หลายๆชนิดนะฮะ ที่สมบูรณ์ที่สุดที่ดีที่สุดก็ต้อง แยกจากหน่อนะฮะแล้วก็เพื่อนๆหา ไม้มาปัก นำลวดมาผูกค้ำ เพราะว่าเมื่อกี้ที่เพื่อนๆนำน้ำไปฉีดนะฮะ รากก็จะลอยแต่รากไม่ได้ขาดฮะไม่เป็นไรไม่ตายฮะไม่ตาย เพื่อนๆก็สามารถนำดินมาใส่ได้เหมือนเดิม อันนี้คือวิธีการเช็ค ดูว่าเรามีกี่หน่อ นะหลังจากนั้นก็กลบดินไปเหมือนเดิม นะครับ ขอบคุณครับ